บางปูวันนี้นะครับ นี่คือ มีนกนางนวลอยู่ ก็พอสมควร แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ผมว่าผมเคยเห็นนกนางนวลที่มันตัวใหญ่กว่านี้ แต่ก็เยอะนะ เยอะเยอะพอได้ หรือว่าลูกมันก็ไม่รู้นะ บินร่อนอยู่เต็มท้องฟ้าอยู่นะ บางปูเขาก็ทำที่กั้นไม่ให้คลื่นกระทบนะ รอบป่าชายเลน ไม่ค่อยมีคนนะวันนี้วันปกติ นี่ดู จะเห็นว่านกบินกันไปบินมาเยอะแยะไปหมดเลย น้ำก็ใสดีนะ นี่โอ้โหมีมาเป็นฝูงเลยนก นู่น เห็นอยู่ไกลๆ ผมเห็นเรือไกลๆประมาณ 3-4 ลำครับนู่นทอดสมออยู่ไกลๆนะ ไม่รู้เรืออะไร ครับพามาดูบางปูเนี่ยครับ